8 วิกฤตด้านการเงินที่คุณต้องเจอต้องเผชิญในช่วงของโควิด และเป็นสิ่งที่คุณต้องเอาชนะมันให้ได้ เป็นข้อมูลหนึ่งครับจากในหนังสือบริหารเงินเป็นเห็นเงินล้านในยุคดิจิทัลนะครับ ต่อไปนี้ครับเป็นความกังวลแล้วก็เป็นวิกฤตที่เกิดขึ้นกับหลายๆคนในช่วงของสถานการณ์โควิดเช่นนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าสถานการณ์โควิดนะทำให้หลายๆคนก็ย่ำแย่เจอพิษนอกจากเรื่องของตัวโรคภัยแล้ว ก็ยังเจอเรื่องของสถานการณ์ทางด้านการเงินครับ ต่อไปนี้ครับคือ 8 ความกังวล และ 8 วิกฤตที่เกิดขึ้น นะครับ ก็อย่างที่แจ้งนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งจากหนังสือบริหารเงินเป็นเห็นเงินล้านนะครับ เราจะออกจากวิกฤตนี้ได้อย่างไรนะครับ ในหนังสือเล่มนี้มีคำตอบให้นะครับ เรามาดูกันก่อนครับว่า 8 วิกฤตที่หนังสือเล่มนี้เนี่ยกล่าวถึงเนี่ยเป็นเรื่องอะไรบ้างครับ เรื่องแรกครับ มันเป็นวิกฤตที่เป็นความกังวลเรื่องของ ถ้ารายได้ของฉันหายไปเนี่ยฉันจะต้องทำอย่างไรนะครับ ความกังวลเรื่องรายได้ครับเกิดขึ้นกับในไทยมาก่อนนะก่อนโควิด -19 ด้วยซ้ำไปนะครับ อีกเพราะในเรื่องของสภาวะทางด้านเรื่องของธุรกิจที่เปลี่ยนแปลงไปครับอย่างรวดเร็วจนทำให้ธุรกิจหลายๆแห่งต้องปิดตัวลงนะครับ หลายงานต้องหายไปทำให้ทุกคนครับกังวลเกี่ยวกับการสูญเสียงาน สูญเสียรายได้คำถามก็คือครับ เราจะทำอย่างไรเพื่อจะยังชีพหากวันนั้นมาถึง และผลกระทบจากโควิด -19 ส่งผลเรื่องรายได้อย่างนั้นนะครับ จริงๆนะจากข้อมูลนะข้อมูลของศูนย์วิจัย กสิกรไทยนะครับ ที่ได้ทำการสำรวจภาวะ หนี้สิน แล้วก็การออมเงินของคนในกรุงเทพและปริมณฑลครับช่วงปี 64 ปี 64 นะครับ จำนวนผู้ สำรวจเนี่ย300 คนนะพบว่า 56.2% ครับ มีรายได้ลดลงจากปีก่อนนะครับ โดยกลุ่มพนักงานครับได้รับผลกระทบมากที่สุดนะครับ พบว่าครับ โบนัสและค่าตอบแทนลดลง 52% นะชั่วโมงการทำงานเนี่ยลดลง 34.7% ถูกลดเงินเดือน 13.3% นะครับ ขณะที่กลุ่มพ่อค้าแม่ค้าและผู้รับจ้างทั่วไปครับ ได้รับผลกระทบเป็นอันดับ 2 ครับ ตามมาด้วยผู้ประกอบธุรกิจนะครับ เพราะฉะนั้น รายได้ก็หายไปและเป็นวิกฤตการเงินความกังวลประเด็นที่ 1 ครับ ประเด็นที่ 2 ครับ วิธีที่ฉันจะล้างหนี้ของฉันได้หมดทำได้อย่างไร คนเราทุกคนครับ เกือบทุกคนแหละนะก็คงจะต้องมีหนี้นะฮะมาจากการศึกษาของครัวเรือนของคนอเมริกาครับที่มีรายได้ปานกลางนะพบว่าผู้ที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไปครับ เกือบร้อยละ 33 ครับ มีค่าเฉลี่ยของหนี้บัตรเครดิตมากกว่าผู้ที่ มีอายุ ต่ำกว่า 50 ปีนะครับ ข้อมูลนี้ครับทำให้เกิดคำถามที่น่ากังวลก็คือว่าสมมติว่าผู้ที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไปครับที่ไม่ อีกปีก็จะไม่มีงานทำแล้วและสมมติว่าเงินออมของเขาก็หมดด้วย เขาจะจัดการชีวิตเขาอย่างไรในภาวะ วิกฤตเรื่องการเงินอย่างนี้ปัญหาหนี้ของคนไทย เดิมก็มีมากอยู่แล้วครับดูจากหนี้ครัวเรือนของคนไทยครับเมื่อปี 63 ก็อยู่ที่ 89.2% ของ GDP นะครับ คาดว่ามีโอกาสเพิ่มขึ้นถึง 90% ในสิ้นปี 64 นะจากการสำรวจของที่เดียวกันนะครับก็พบว่าแบบสอบถามเนี่ยกว่า ภาระหนี้สินเนี่ย 6.8 แสนล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้นจากการสำรวจของปี 62 ในก่อนโควิดเนี่ยถึง 16% นะครับเมื่อรายได้ลดลงภาระหนี้สินที่เพิ่มขึ้นครับทำให้ภาระการจ่ายหนี้เนี่ยในแต่ละเดือนก็ไม่สามารถจ่ายได้นะครับมีสัดส่วนอยู่ที่ 12.8% แปลความว่าถ้ามีเงิน100บาทครับต้องจ่ายหนี้ 12.8 บาท จะเหลือเงินใช้เงินออมแค่ 57.2 บาทเท่านั้น ถ้ารายได้เยอะก็อาจจะไม่ต้องเป็นเรื่องที่ต้องกังวลแต่ สำหรับคนที่มีรายได้น้อยครับภาระหนี้ที่เยอะมากจะทำให้เกิดปัญหาค่าครองชีพที่มากยิ่งขึ้นนะครับประเด็นต่อมาวิกฤตทางด้านการเงินความกังวลที่ต้องเจอแน่ๆนะครับ ฉันจะเลี้ยงลูกดูแลบุตรฉันได้อย่างไรนะครับสมมุติว่ามีค่าที่มากที่สุดของพ่อแม่นะครับลูกนะเป็นสมบัติที่มีค่ามากที่สุดของพ่อแม่ก็คือลูกนั่นเองนะครับพ่อแม่ยอมลำบากครับยอมเป็นหนี้เพื่อลูกได้ สิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการศึกษานะครับข้อมูลจากฟอร์บนะในปี 2017 ครับค่าใช้จ่ายเฉลี่ยของการศึกษาเนี่ยอยู่ระดับต่างๆนะครับ ยิ่งพ่อแม่เนี่ยตั้งเป้าหมายการศึกษาของลูกสูงเท่าไหร่ครับค่าใช้จ่ายยิ่งมากขึ้นเท่านั้นครับ มีลูกหนึ่งคนครับก็ว่ากันว่าจนไป10ปีน่าจะไม่พอแล้วนะครับน่าจะเป็น21ปีนะครับแต่เมื่อรายได้ลดลงครับพ่อแม่ก็อาจจะประหยัดตนเองได้ แต่จะให้ลดคุณภาพการศึกษาของลูกคงเป็นอันดับท้ายๆนะครับก็จะมีความกังวลเข้ามาอีกวิกฤตเรื่องของการเงินก็จะกังวลเรื่องแล้วลูกจะใช้ชีวิตยังไงจะเรียนยังไงนะครับอันนี้คือสิ่งที่ ต้องประสบนะครับ ประเด็นที่4ครับและฉันจะวางแผนเกษียณอายุฉันได้หรือเปล่า นะครับประเทศไทยครับเป็นประเทศสังคมสูงอายุไม่ เรียบร้อยตั้งแต่ปี 2518 นะครับคือสัดส่วนของผู้สูงอายุต่อประชาชนเนี่ยทั้งประเทศเนี่ยเกิน 10% และทุกคนก็อยู่ด้วยเทคโนโลยีที่เจริญเรียนมากๆครับทำให้คนไทยเนี่ยอายุยาวขึ้นนะครับแต่กลับมีลูกน้อยลง จนทำให้ความหวังที่จะพึ่งพาลูกหลานเนี่ยเลี้ยงดูยามเกษียณยามชราเนี่ยก็เป็นไปได้ยากขึ้นครับตอนนี้ครับรายได้ลดลงครับแต่บางคนระยะเวลาการทำงานก็ลดลงครับแปลว่าเงินที่ออมเพื่อเกษียณอายุก็จะน้อยลงครับอาจต้องเกษียณเร็วกว่าที่คิด แต่อายุขัยยาวขึ้นแปลว่า มีเวลาการใช้เงินยาวขึ้นนะครับก็ต้องใช้เงินให้มากยิ่งแล้วจะอยู่อย่างไรในสถานการณ์โควิดอย่างนี้ก็ต้องมาคิดนะครับมันก็กลายเป็นวิกฤตซ้อนวิกฤตกันเข้าไปนะครับ ข้อที่6ครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับธุรกิจและพนักงานของฉันในอนาคตมันจะเป็นอย่างไรนะครับในภาวะโควิดครับเราก็ได้พบกับ ธุรกิจหลายตัวนะต้องเลิกกิจการไปมีเจ้าของธุรกิจอยู่2แบบครับแบบที่ห่วงลูกค้าหรือห่วงลูกจ้างนะครับ อย่างกรณีหนึ่งนะก็เพื่อนผมที่พบลักษณะของที่เป็นโรงพิมพ์ครับที่ธุรกิจต้องเลิกครับก็ส่งผลกระทบต่อในเรื่องของเทคโนโลยีเจ้าของก่อนที่จะเลิกกิจการก็แนะนำให้ลูกค้า กับโรงพิมพ์อื่นๆจนเขามีงานทำต่อครับจึงค่อยเลิกกิจการครับแต่ก็มีธุรกิจอีกหลายแบบนะครับที่คอยลดเงินเดือนของลูกน้องนะครับของตนเองและท้ายสุดก็คือเลิกจ้าง เพื่อจะได้เงินชดเชยเรื่องของแรงงานที่จะต้องน้อยลงนะครับนะดังนั้น ประเด็นที่5นะครับประเด็นที่6ครับ จะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าฉันเจ็บป่วย หนักนะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับความกังวลเรื่องทางด้านการเงินแล้วก็เรื่องของตัววิกฤตครับสิ่งที่มาพร้อมกับอายุมากขึ้นก็คือปัญหาเรื่องของสุขภาพครับนับเป็นเรื่องของโชคร้ายของคนชรานะครับแล้วก็วัยที่มีความเสี่ยงนะต่อทางด้านเรื่องสุขภาพนะครับและก็เป็น วัยสวัสดิการทางด้านการรักษาพยาบาลที่หมดไปนะครับ หรือหายไปนะครับต้องการสร้างสวัสดิการรักษาพยาบาลของด้วยตนเองนะครับเพราะฉะนั้นครับ อันนี้ก็เป็นปัญหานะครับที่ซ้ำกันเข้ามานะครับในเรื่องของวิกฤตทางด้านการเงิน ประเด็นที่7ครับฉันจะสามารถทำบุญการกุศลได้อีกนานแค่ไหนอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับสายทำบุญนะครับคนไทยเป็นคนที่มีเมตตาเนาะนะครับใจบุญสุนทานอยู่แล้วนะครับ ก็ถ้าสมมติวิกฤตการเงินน้อยลงนะวิกฤตการเงินมันมากขึ้นนะความกังวลเงินในกระเป๋ามันน้อยลงนะครับก็ทำบุญได้น้อยลงนะครับพระสงฆ์องค์เจ้านะครับหรือแม้กระทั่งคนที่ด้อยโอกาสกว่าก็อาจจะได้ รับ เรื่องของผลกระทบจากตรงนี้เพิ่มเข้าไปด้วยนะครับและประเด็นสุดท้ายครับอะไรจะเป็นมรดกทางการเงินของฉันให้กับลูกหลานครับก็เริ่มคิดเนาะผู้สูงอายุต่างๆนะครับหลายคนไม่ได้มีการวางแผนเรื่องของมรดกให้กับลูกหลานครับที่มีชีวิตอยู่ ได้ดีนักนะครับไม่ว่าเป็นด้วยเหตุผลทางด้านเรื่องของทรัพย์สินที่เราไม่ได้มีเยอะนะครับหรือไม่อยากแช่งตัวเอง หรือเดี๋ยวค่อยทำยังไม่ตายวันนี้พรุ่งนี้หรอกนะครับแต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรครับการไม่วางแผนเรื่องมรดกให้เรียบร้อยถือเป็นการประมาทนะครับการวางแผนมรดก ไม่ใช่แค่การทำพินัยกรรมครับหรือการซื้อประกันชีวิตแต่คือการวางแผนทางด้านการเงินนะฮะ แม้ว่าโควิดครับจะมาแล้วก็จะไปครับแต่วิกฤตทางด้านการเงินที่เกิดขึ้นจากโควิดกลับเป็นสิ่งที่ไม่ควรปล่อยให้จางหายไปควรที่จะระลึกแล้วนำมาทบทวนเป็นบทเรียนเตือนใจนะครับเพราะฉะนั้นครับ ทั้ง8วิกฤตนี้ เราต่างมีโอกาสที่จะพบเจอนะครับในสถานการณ์ของโควิดแล้วเราเองเนี่ยจะก้าวออกจากวิกฤตนี้ได้อย่างไรนะครับมีคำตอบอยู่ในหนังสือเล่มนี้ครับบริหารเงินเป็นเห็นเงินล้านยุค New Normal นะครับจากสำนักพิมพ์เช็คนะครับผู้แต่งหนังสือเล่มนี้ครับก็คือคุณสาธิตบวรสันติ สุดนะครับซึ่งเป็น CPF นะครับเป็นเซอร์ทางด้านเรื่องของ ผู้แนะนำทางด้านการเงินนะครับราคาอยู่ที่225 บาทนะครับถ้าท่านสนใจก็สามารถสั่งซื้อจากลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเรามาเรียนรู้วิธีการบริหารการเงินไปด้วยกันครับกับช่อง Invest Tomorrow ครับเพื่ออนาคตทางการเงินที่ดีกว่าของพวกเราไปด้วยกันฝากกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งและกดแชร์บอกต่อเพื่อนๆด้วยครับวันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ